โอ้ได้อึ่งต้มเดียว
ใส่พ่อต้มก็ยังดีแล้วพ่อใหญ่
อึ่งอึ่งเป้า
อึ่งเป่า
อึ่งแม่
อึ่งเป่า โอ
โอ้ย้ จะสุกแล้วเนาะครับ บ่เหลือแล้วบาดนี้ เด้อครับมันสิออกเรื่อยๆหรอก เอา น่ะ
โอ้ต้มอึ่งจ้า
คักกะแน่พุ่นเนาะทั้งวันก็ได้เอ้ยกินอึ่งไข่แล้วมัน อึ่งไข่อยู่ดอกผมบ่ย้านเบี้ยดอกแต่ว่า
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า พ่อใหญ่ได้หยังพ่อใหญ่คือตักบับบับ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนเด้อครับยามมื้อเช้าเอ้าฝนลิ้นแสะๆจังแสะไต่อึ่งไต่อึ่งได้อึ่งสิบสองตัว
ฝนแห้งแห้งพี่น้องเมื่อคืน พ่อใหญ่ปอมไปไต่อึ่งพะนะ
ไต่ก็ไต่อยู่ใกล้ๆนี่ละ
บ่ได้พ่อใหญ่ เออ
บ่ ตาบ่ดีก็เลยบ่ไปไกล
เออ
อ่ะบัดนี้เฮา ฝนตกเฮาก็ได้กินต้มอึ่ง
ได้จักโตกับพ่อใหญ่
สิบสองตัววะ
ได้สิบสองโตบัดนี้เฮาลวก เฮาลวกแล้วเฮาก็สิมาล้างสีขี้ไคลมันออกเนาะพ่อใหญ่เนาะ
<coughs> สียางสีหยังบอกละ
เออ
นี่ครับพี่น้อง
มันจังบ่คาวซั่นเพิ่นว่า โอ้ อึ่งเผาก็ได้ต้น
ก็สิกินอิ่มพอดีละได้ คือตะไคร้
เออกันนะพ่อใหญ่เหยาะมง
อยากอยากงามตรงนี้
โอ้ ของอันป่าของป่าเพิ่นเอามาจากกรุงเทพฯเพิ่นนี่พ่อใหญ่เพิ่นเอามาปลูก
<laughs> ต้นไงแล้วตัวนี้
เออท่วมหัวแล้ว
ต้มลงไป โอ้ย
โอ้โอ้เฮีย
เพราะว่าให้ต้มใบมงสักก้อนมันเนาะเอาใส่ไปขามน้ำจังหน่อย เทียบมันสมโพดใบมงก็สมอยู่แล้ว <coughs> เดี๋ยวจะเอาไปในผมจะใส่เราด้วยครับบัดนี้
โอ้
เอาอยู่ต้มพร้อมกันเลย จะได้เจ นี่คืออึ่งอึ่งเป้า
อึ่งเป่า
อึ่งแม่
อึ่งเป่า
ผมใช้โยไปเลย
ต้นเอ้ยมาเด้อต้นเอ้ย กินต้มอึ่งเด้
เขาสิ เขาสิต้มอึ่งเผาก่อนเด้
อ โอ้ อึ่งเผานี่มันมันเปื่อยยากเหรอพ่อใหญ่
มันเกลียยากเด้ มันมันเหนียวกว่ากัน เนอะ อึ่ง อึ่งบ่เผาได้ได้หาคือกัน
อันนั้นได้เจ็ด
เนี่ยเอา
พ่อใหญ่เป็นได้ต้มอึ่งเฮา โอ
โอ้ย้ จะสุกแล้วเนาะครับ บ่เหลือแล้วบาดนี้ พอดีเลยน้ำก็ได้ นี่ละสมเนื้อสมหนัง
เอาไป อืมพี่น้อง อืม
มาบัดนี้เขาจะได้ปรุงเด้อครับบัด
อืม
เอา แจ๊กแจ๊กเอาไปเลย เอาอีกหน่อย นี่ มา สมุทรสาครเขาก็มาคือกัน เอาน้องโชคก็มาจังหน่อยเด้อ
ใส่จักหน่อยพอหอมๆเนาะพ่อใหญ่เนาะ
โชคน้องโชค
โอ้
นี่ละ
อ๋อพี่น้อง
มันจังได้กัน
แซ่บๆ
จังได้เมียได้หนัง
ผักอีตู่
นี่คือ น้องตู้
เอามาปลูกไว้พอดีฝนทำกำลังปลงยอดพ่อใหญ่
บงบ่ได้ดอกเด็ดดูปัน
<laughs> อย่าฝุ่นใส่เพิ่นเด้
เอาเออเออ
เฮ้ย
เป็นเขาดิ
ลงลง
ที่มึงกันเด้อบ่
ลูกน้องก็หลายหลายพี่น้องอ้ายหนึ่งไปนำแม่เซิงท่านขึ้นมาอยู่
เสียหรือบุ
เป็นอาทิตย์แล้วเด้น้องพ่อใหญ่ ออกไปออกไปลูกออกไปก่อนออกไปก่อน อืม
พอดีเลย
นี่เป็นแซ่บพี่น้อง
ไปมันนี้เขาจิปรุงได้บ้าง
โอ้พี่น้องต้มอึ่งจ้า
กดคักกันเนี่ยพุ่นเนาะทั้งวันก็ได้
มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันฝนตกลิ้นจ้ามื้อนี้ ฝนตกลิ้นฝนตกลิ้น
เขาเจ้าว่าฮอดวันที่ยี่สิบหกพุ่นเด้
ฮะ
ว่าวันที่ยี่สิบหกพุ่นนะ
วันที่ยี่สิบหกมื้อนี้วันที่เท่าใดแล้วพ่อใหญ่
จักแล้ว ลงมือลงเว้นเลยจักมือเป็น
ยี่สิบสาม
ฮอดเท่าใดก็ฮอดไปซะละเพราะว่า เฮาห้ามบ่ได้ดอกยามบ่ตกก็บ่ตก
เราก็ต้องการน้ำพอดีเด้อล่ะพ่อใหญ่
คนต้องการนั้นหมดแหละเดี๋ยวนี้ เพราะว่าเขาเขาเจ้าพอดำพอปักพอสามแล้ว เขาก็สิได้เพียดคือกันเพราะว่า ไปเบิ่งน้ำมื้อเช้านี่โอ้ฝนตกก็พี่บักหยังไปเบิ่งน้ำอยู่นะผู้ใดก็ว่าคือกัน ผู้อยู่ดงลงไป <laughs> ตกแฮงแต่อยู่พี่ตัวบ่นั่นว่าซั่น
เอา อยู่บ้าน
คือกัน
บ่ตกบ่
ตกอยู่แต่ว่า
แต่บ่แห้ง
ก็บ่ ถึงว่าสิแฮงคักคืออยู่พี่นะ
อืม
เอามาเด้อกินข้าวกินน้ำเด้อครับทุกผู้ทุกคนเด้อนั่นก็มากินข้าวเด้อลูกเด้อ คือว่าทุกผู้ทุกคนนั่นแหละครับว่าผู้ใดละ ฝนตกมาฉันก็ดีใจคือว่านั่นล่ะ จำกับเด็กน้อยร้องเพลงละ เขาได้ออกมาได้ซ้ำนี่เด้อครับกลัวในกวางก็เต็มอยู่ดอกบ่ให้อื่นได้ยากดอกแมงวันครับบ่มีหยังดอก
แมงวันหลายเนาะพ่อใหญ่
ตอมหลายก็บ่ดี มาครับมามัน อึ้งก็บ่ได้หลายดอกได้ได้ต้มหนึ่งพอดี
พี่น้อง อึ่งไข่อึ่งไข่เด้อพี่น้อง
อ่า เดี๋ยวขึ้นสมาแซ่บเลยนะ
พ่อใหญ่แม่นไข่ให้แม่นแมงเม่าซั่นเด้
ใครใคร
ไข่เต็มที่อยู่นั่นบ่
อืม เต็มที่เลย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันสุผู้สุคนจ้า
ว่า
เอาเอา
ให้ผลงวดไปกัน เขาจังสิไป อัน โลกาได้ครับบัดนี้จังสิไปสามเขาได้ แต่ไปน้ำมื้อเช้านี่ ปลาคือบืนขึ้นน้าหลายแต่บุญ หมองเปียงน้ำมันจะว่าเหลี่ยมหมดไหมปาดว่ะ
มองได้พ่อใหญ่ มองลงปลาหนูอะ
บัว ผู้ละมองแดนพญเลข
เอาปลามาใส่
ปลานี่มาทางใต้ เขาเจ้าว่าสาสางก็มีดิ มันนั่งมึงมาปาด ไม่ปลาขึ้นมาคักต้นแม่ของเราว่า ขึ้นขึ้นมาอยู่หน้าห้องละ หน้าห้องมีน้ำ เราก็จะได้ ในออกแม่ไปลูกเขาก็จะใส่เบ็ดใส่กลางไปทั่ว
โอ้ยมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันสุผู้สุคนแม่ดาแม่พร
ต้มอึ่งต้มอึ่งบ้าน
โอ้ยพ่อใหญ่แมงวันหลายอีหลีตอนเนาะ ปลาแดกบองนิดๆจ้ะ
แมงวันบ่แมงวันธรรมดาเด้ ถ้าฝนตกมันก็มีหอนยุงนี่บัด ถ้าฝนบ่ตกยุงสิบ่ค่อยมีแหมกินอึ่งไข่แล้วบัด
โอ้พ่อใหญ่คือเป็นจั่งซั้น ตื่นขึ้นมาก็ให้กินก่อนคนแล้วเดะล่ะไก่ก็ได้
ธรรมดาละอยู่กับคน อยากดื้ออยากซน อึ่งไข่อยู่ดอกผมบ่ย้านเบี้ยดอกแต่ว่าเห็ดนี่ผมย้านเอาเลยครับบัดนี้ผมบ่กล้าซื้อดอกเห็ด
ระวังแหน่เด้อพี่น้องไทบ้านนี่ก็ห้าคนเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ห้าคนแล้วครอบครัวเดียวแล้ว
ก็มีแต่ผู้เซียนเห็ดล่ะพี่น้องไปเก็บก็ได้แต่เพิ่นก็ว่ามันก็แปลกๆอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ว่ามันสิกินได้เพิ่นก็เลยกินเนาะพ่อใหญ่
เขาเจ้าก็ว่าเขาเจ้า กินมาเท่าใดเท่าใดเด้ ห้ามมันสิเบียร์ เคยแน่เขาเจ้าไป หาหมอยังทันล่ะ แต่หนักกว่าดิ อืม
ก็จะมีผู้เฒ่าอาการหนักกว่าหมู่แต่ว่าก็ปลอดภัยเบิดซุคนได้ออกมาเบิดแล้วล่ะจ้ะ
หายดีแล้วล่ะ มื้อนี้ก็ฟ้าฝนก็ครึ้มนำแตะเช้านะครับมื้อนี้ ขนาดอยู่ใกล้กันแค่สองกิโลหนึ่ง <laughs> ทางพี่แห้งมาทางพุ่นบ่นี่แม่ป้า
ออกมาเบิ่ง ว่ามันคือเป็นตาลมแท้อั่น
บ่ล้มนี่
มาสองมาเห็นต้นไม้อยู่ไกลเรือนเนาะใจบ่ดีออกมาเบิ่งก็คือบ่แห้งนะลมน่ะ มันตึงตึงเนาะเป็นตึงตึงเนาะ
ฝนตกบ่ล้มเลยบ่ได้เว้าคือกันเบิด ตกก็คักตกน้ำสิเฮ็ดนี่ ผมก็ยามมื้อเช้านี่ ฟ้าวตื่นขึ้นพี่น้องผมฟ้าวแล่นออกไปนาก่อนว่าไปเบิ่งน้ำบ่ไปแต่น้ำหัวบ่นะ <laughs> ไปฮอดแล้วเด้อ บ่หลายซ้ำฮอดแต่บ่เจียหมดให้นาซ้ำ
ว่ามันสิล้นคันแท้
บ่
ล้นคันแท้บัดนี้ล่ะเด้อว่ะ
ว่าเดี๋ยวรออีกจักหน่อย
มื้อแลงก็มาอีกตอนบ่ายนี่ล่ะ
กาเฮากำลัง กำลังเฉียงโตดี เป็นฝนตกแต่วานนี่ล่ะมันบ่ตก ตกมันตกเมื่อคืนนี้ เอ้ย
เอ้ย
ปกติแล้วเมื่อคืนนี่ ผมจังผมลงไปนายามมื้อเช้านี่คนที่เอาอึ่งไปขายโอกเอกเอกนี่เมื่อคืนนี่มื้อเช้านี่บ่เห็นว่ะ บ่มีหยังมิดซีดีอยู่
ออกมันสิออกน้อยพ่อใหญ่
แต่ว่าทางพี่ก็ฮ้องคักเด้อ ทางกรมโยธาหม้องบ่เคยไปไต่ เจ้าตัวก็บ่ไปแล้ว
เฒ่าแล้วตาบ่ดีคือเก่าพี่น้องงูหลายเดะพ่อใหญ่ทาง
งูบ่งูก็บ่ได้ว่าดอกแต่ว่ามัน มันบ่อยากไปแล้ว บ่เฮาอยู่ นี่ละได้บ่ได้ก็สร้างมัน ป๊าด อึ่งไข่กินสองตัวอยู่เลย
ย้านเมาอีกแหมพ่อใหญ่
แต่บ้านเฮาจนได้เข้าโรงพยาบาลก็ญ้อนอึ่งนี่ล่ะ จักมันแนวใดดอกโอ้ ถามบัดว่ากินสองตัวนึงคือสิ แล้วผู้แพ้หรือผิดหรือจั่งใดซั่นนี่เดี๋ยวนี้
อืมเอาพ่อใหญ่ตัวไข่ บ่เอาดอกตัวไข่เอาตัวบ่ไข่
แล้วแต่ผู้สิเอาละ
<laughs> โอ้อันนี้เปื่อยดีพ่อใหญ่
อืม เปียอะไรก็เป็นอีเดียดินี่เขาเอิ้นบอกออกมาพอดี แต่อึ่งเผากับอึ่งยางนี่กับอึ่งอ่างนี่ห้องอึ่งอ่างกับห้องโอตีโอตีนี่จะไปต้มใส่กัน ต้มใส่กันได้อยู่แต่ว่าให้ผู้หนึ่งสุกแล้วจึงต้มได้
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ไอ้นี่บ่มีหยังเลยหมุนหมด ไอ้อึ่งอ่างนี่ เพราะว่าเราเคยต้มเราก็สิจักตัวเนาะ อืม กาดจั่งซี้กินข้าวแล้วนอนมื้อนี้ย่างไปเดินบ้านก็บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย เอาดินมาใส่ว่าน้ำโหงมันน่ะฝนตกใส่มันนี่งามหลายเนาะ
ตกมาให้ดินแน่นพอดีแล้วบัดนี้ ตกมาอีกวันหนาบ่ลม ว่าดินทรายมันแน่นแต่รอบแรกแล้ว อืม
ชุดแรกเพิ่นถือว่าแฮงบ่ได้ดอก ชุดสองจั่งซี้
แต่ว่าแรงอยู่หั้นบ่โดนปานใดเดะเนาะพ่อใหญ่
เจ้าก็ว่า มันก็บ่แม่นฝนธรรมชาติปานใดสิเป็น คล้ายๆว่า เป็น deflection เด้ หม้องหนักก็หนักบักงี้เพิ่นว่ามันสิแม่นความเพิ่นอยู่ดอก ความกรมอุตุเขาเจ้าเว้าล่ะแม่นแท้ล่ะ
ป๊าด อึ่งแซ่บบักคักมันพี่น้อง
หม้องใดท่วมก็ท่วมบักคัก
เออ ซุเที่ยคือจั่งแซ่บอยู่ก็นั่นน่ะ บัดนี้คือจั่งเป็นแปลกแปลก สมุนไพรข้างรั้วเราบ่มีแล้วเด้อพี่น้อง มื้อนี้ผิดกฎหมายแล้ว
<laughs> บ่มีเราก็บ่ปลูกล่ะ เรื่องฝนตกจั่งซี้นี่ เขาเจ้าเคยเอาอึ่งมาถามขายให้อยู่ แต่งวดนี้มิดวะ แสดงว่าฝนสิบ่ได้ คือสิว่าเป็นจุดก็บ่รู้คือกัน
เพิ่นสิคิดว่าอึ่งบ่ออกนะ มันเลยสิบ่ได้
บ้า เพี้ย
อืม
อืม พอดีล่ะต้น จ้ำขาดเครื่องเล่น
อืม
จุแจ่วบัดน่ะ
อืม เป็นไง ใบม่วงก็สมคักแท้ กินใบไหม แต่ว่าสมสมสมแซ่บ โอ้ ยำบ่ได้เลย <laughs>
ว่ามันฟ้าห้องบ่แม่นซั่น ยังหลายที่กินมันอึ่งไหม
กินดอกไง อืม แล้วหาปญสุพานมา แต่ตอนนี้บ่เห็นเพิ่นได้เสียดาย
อึ่งสิบสองตัวนึงก็สิกินบ่เบิดเจ้านี่
ป๊าดแต่ว่าสิบสองตกได้สิกินเบิด <laughs> เอาพ่อใหญ่เราบัด
ยามใต้อยากได้แต่หลายๆ
เออ ยามกินกินน้อยๆว่าติ
อืม เพราะว่าผมบ่เคยได้หลายนำเพิ่นจักเที่ยดอก
ได้อยู่แต่กี้
แม่นแล้ว ได้อยู่สี่สิบกว่าปีนี่โอ้ย ได้บักหลาย ตาก็ดี ฝนตกสินี่ ออกบ้านเลย ก็กินกัน โอ้ ให้ผมต้มกินเด้ออึ่ง บางคนต้มอึ่งต้มก็บ่สมนี่จะว่าต้มจั่งใดหรอก เป็น
เอาไปไงครับ
เอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เขากินน้ำก็กินในบ้านในซองเด้อครับมื้อนี้บ่ได้ไปหม้องใดเลยเพราะว่ามันจื้นไปไสมาไสก็บ่ได้เลยมื้อนี้ นี่เขาก็ขอขอบคุณกับคน เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อครับบ่ว่าผู้นั้นผู้นี้นะครับ ญาติพี่น้องหรือว่าพี่น้องอยู่ทาง ต่างประเทศต่างหยังก็ขอให้เพิ่นร่ำรวยโชคดีโชคหมานสุขทุกคนเด้อครับขอให้ ตลอดปลอดภัยเลยว่าการเจ็บการไข้บ่อยากให้มีจากผู้ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ